สวัสดีครับท่านที่เคารพครับ ขณะนี้การ แสดงพลังแห่งความจงรักภักดีของพี่น้องชาวเพชรบุรีที่หน้าศาลากลางจังหวัดก็ได้ก้าวมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้พี่น้องประชาชนจำนวนมากมายเต็มลานรัฐพิธี ก็ได้มอบ เอกสารเพื่อยืนยันหัวใจและจุดยืน ต่อการปกป้องสถาบันหลักของชาตินะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลงมารับมอบเพื่อจะได้ส่งต่อไปยังผู้เกี่ยวข้องต่อไป แผ่นดินเพชรบุรีกับสถาบันพระมหากษัตริย์มีความผูกพัน กันอย่างยาวนานนะครับหลายร้อยปี กล่าวได้เลยว่าแผ่นหาแผ่นดิน ที่ในหลวงจะผูกพันเหมือนแผ่นดินเพชรบุรีนั้นหายากมากนะครับท่านมีความผูกพันมีความรักและได้สร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่ให้กับพี่น้องชาวเพชรบุรีมานานแสนนาน ความผูกพันวันนี้ไม่มีใครที่จะตัดให้ขาดไปได้นะครับและวันนี้ชาวเพชรบุรีจากแปดอำเภอก็ได้มาร่วมแสดงพลังแห่งความรักความผูกพันตรงนี้ไม่ใช่ในฐานะของพระมหากษัตริย์หรือพระมหาราชที่ทรงคุณประเสริฐเท่านั้น แต่เป็นการแสดงความรักต่อ มหาบุรุษผู้หนึ่งซึ่งรักแผ่นดินเมืองเพชรรักคนเมืองเพชร และก่อร่างสร้างแผ่นดินตรงนี้มาด้วยกันนะครับ ผมขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่เป็นกำลังแรงใจทั้งที่มาร่วมชุมนุมร่วมเป็นแสดงความเป็นประจักษ์พยานแห่งความรัก ร่วมแสดงความจงรักภักดีตราบชั่วชีวิตให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่การต่อสู้ การแสดงสัญลักษณ์ไม่ได้สิ้นสุดแค่วันนี้นะครับ การ เดินหน้าจะต้องก้าวต่อไปก้าวต่อไปก้าวต่อไป ไม่ใช่เพื่อการเผชิญหน้าหรือสร้างความขัดแย้งให้กับคนในสังคม แต่เพื่อประกาศพลังให้รู้ว่าแผ่นดินไทย คนที่รักในหลวงมากมายเหลือเกิน อย่าดูถูกหัวใจของคนที่รักในหลวงที่รักสถาบัน อยากจะเดินหน้าการเมืองปฏิรูปการเมืองระบบการเมืองไร้ใครดำเนินการไปเป็นสิทธิใครชอบไป แต่อย่ามาบดขยี้ทำลายหัวใจของคนไทยทั่วทั้งประเทศผมกราบน้องทุกคนนะครับ อย่าแตะต้องสถาบันนะครับ ก้าวไปสู่การปฏิรูปการเมืองทำลายระบบการเมืองที่เลวร้ายแต่ขอไว้นะครับในหลวงรักคนเมืองเพชรเหลือเกินรักคนไทยเหลือเกินอย่าให้ดวงวิญญาณอันประเสริฐของพระองค์ท่านต้องร้องไห้ในวันนี้นะครับกราบทุกท่านครับ
มนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่
เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน
คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็พระปองเถิดพ้องไทย